ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ ในช่วงฤดูฝนมักมีการระบาดของเยื่อบุตาอักเสบที่เกิดจากเชื้อไวรัส การป้องกันควรทำอย่างไร คุณหมอผู้เชี่ยวชาญมีคำตอบครับ เชื้อไวรัสทำให้เยื่อบุตาอักเสบได้อย่างไรครับ
เยื่อบุตาอักเสบจากเชื้อไวรัสเกิดจากการสัมผัสอาจจะเป็นการสัมผัสโดยตรง เช่นเราใช้มือของเราไปจับวัตถุต่างๆ ที่มีเชื้อไวรัสอยู่บนพื้นผิวแล้วมาสัมผัสดวงตา หรือเป็นการสัมผัสทางอ้อม เช่น การว่ายน้ำในสระว่ายน้ำที่มีเชื้อไวรัส หรือใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดหน้าหรือเครื่องสำอาง เชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดเยื่อบุตาอักเสบมีหลายประเภทที่พบได้บ่อย ได้แก่เชื้ออะดีโนไวรัส ไวรัสเริม หรือไวรัสงูสวัดเชื้อไวรัสโควิด -19 เองก็มีรายงานทำให้เกิดเยื่อบุตาอักเสบได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังเชื่อว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 อาจจะเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านทางเยื่อบุตานอกเหนือจากทางเดินระบบหายใจได้ด้วยค่ะ อาการของเยื่อบุตาอักเสบจากเชื้อไวรัสได้แก่อาการตาแดง ระคายเคืองตา ปวดตา มีขี้ตา มีน้ำตาไหล ในบางรายอาจมีต่อมน้ำเหลืองหน้าหูโตและกดเจ็บ ในกรณีที่มีการอักเสบมากอาจมีเปลือกตาบวม มีกระจกตาอักเสบทำให้ตามัวได้ค่ะ
หากมีอาการเยื่อบุตาอักเสบควรทำอย่างไรครับ
อาการเยื่อบุตาอักเสบจากเชื้อไวรัสที่ไม่รุนแรงสามารถหายได้เองใน 1-2 สัปดาห์ค่ะ ในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาเฉพาะ การรักษาจึงเป็นการรักษาตามอาการ เช่นถ้ามีขี้ตามากให้ใช้สำลีชุบน้ำเกลือหรือว่าน้ำต้มสุกสะอาดเช็ดทำความสะอาดตาและล้างตา หรือใช้น้ำตาเทียมหยอดลดอาการระคายเคืองตา ในกรณีที่อาการยังไม่ดีขึ้นใน 1-2 สัปดาห์ หรือมีอาการอักเสบรุนแรง ควรตรวจกับจักษุแพทย์ค่ะ
ดูแลดวงตาอย่างไรให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสครับ
ในระหว่างวันเราไม่ควรใช้มือสัมผัสดวงตานะคะ หมั่นทำความสะอาดมือบ่อยๆ ด้วยการล้างน้ำหรือใช้เจลทำความสะอาด และไม่ควรใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะ หากรู้สึกว่ามีเศษผงเข้าตา ให้เราทำความสะอาดมือก่อน แล้วล้างตาด้วยน้ำเกลือ น้ำต้มสุกสะอาด หรือน้ำยาล้างตา ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นหลังล้างตา ก็ควรตรวจกับจักษุแพทย์ค่ะ
ป้องกันดวงตา ดูแลความสะอาด หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน